ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาถึงทริคที่ เก้า กันแล้วนะคะ ทริคที่ เก้า ก็คือวิธีการแชร์สินค้าของเราไปหน้า Facebook ส่วนตัวเรา แต่ทั้งนี้ในการแชร์ออกไปเฉยๆเนี่ย มันก็อาจจะเกิดผลลัพธ์ที่ มีคนมาซื้อหรือไม่มาซื้อใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเนี่ยก็จะต้องเริ่มแอดกลุ่มลูกค้าที่มีโอกาสที่จะซื้อเราได้ก่อนที่เราจะแชร์ออกไปนะคะ หรือ เรามีอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ ลูกค้าเนี่ยเห็นสินค้าเราโดยเฉพาะเป็นกลุ่มลูกค้าที่แท้จริงของเราจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นของปุ้ยนะคะ ปุ้ยเนี่ย จะแชร์สินค้าตัวนี้นะคะ แชร์สินค้าตัวนี้นั่นก็คือเครื่องปริ้นพกพาไร้หมึก ปุ้ยทราบอยู่แล้วว่าเครื่องปริ้นพกพาไร้หมึกเนี่ยเป็นสินค้าที่กลุ่มแม่ค้าออนไลน์เนี่ยต้องการที่จะซื้อสินค้า ดังนั้นสิ่งแรกเลยที่ปุ้ยคิดในหัวก็คือแม่ค้าออนไลน์เขาไปรวมกลุ่มกันอยู่ที่ไหนล่ะ แม่ค้าออนไลน์เขาอยู่ในกลุ่มไหนล่ะ แม่ค้าออนไลน์เขาอยู่ในเพจไหนล่ะ ใช่ไหมคะ พอเราทราบแล้วสิ่งแรกที่ปุ้ยจะทำคือปุ้ยจะต้องไปแอดกลุ่มเหล่านี้มาเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนๆเมื่อวานนี้เพื่อนๆได้หากลุ่ม ที่ สามารถแชร์เข้าไปขายสินค้าที่ตรง กับ สินค้าของเพื่อนๆได้แล้ว ดังนั้นกลุ่มคนเหล่านั้นก็คือกลุ่มลูกค้าของเพื่อนๆนั่นเองลูก เพื่อนๆก็ต้องไปแอด กลุ่มคนเหล่านั้นมาเป็นเพื่อน ของ ทุกคนนะคะ เมื่อเป็นเพื่อนแล้วเวลาเราแชร์ออกไปปุ๊บเนี่ยโอกาสของคนเหล่านั้นจะเห็นก็มากขึ้น แล้วเขาเนี่ย มีความสนใจอยู่แล้ว เขาก็มีโอกาสที่จะซื้อเราได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะสาธิตสินค้าตัวนี้ให้ดูนะคะ ว่าปุ้ยทำยังไง อย่างแรกพอปุ้ยเข้ามาสินค้าปุ๊บ ปุ้ยจะแชร์กดแชร์นะคะ มันก็จะให้เลือกว่าเราจะแชร์ไปหน้าฟีดข่าวไหม หรือว่าเราจะคัดลอกลิงก์ หรือว่าเราจะแชร์ไปที่ message อ่ะ อันแรกปุ้ยจะแชร์ไปหน้าฟีดข่าวปุ้ยก่อนเนาะ ก็คือหน้าไทม์ไลน์ปุ้ยนั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วปุ้ยก็จะพิมพ์เนาะ จิ๋วจิ๋ว อ่ะ จิ๋วจิ๋ว ลงทุนมินิมินิ อ่า นะคะ อ่ะ พอปุ้ยโพสต์เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยโพสต์เสร็จแล้ว มันก็จะมาอยู่หน้าฟีด ใช่ไหมคะ สินค้าตัวนี้จะมาอยู่หน้าฟีดปุ้ย อ่ะ มาอยู่หน้าฟีดปุ้ยเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าเราอยู่เฉยๆแบบเนี้ย โอกาสที่จะขายของได้มันก็ยาก ดังนั้นเราจะต้องนำโพสต์เนี้ยไปให้กลุ่มคนที่มีโอกาสที่จะซื้อเราเนี่ยมาเห็นให้ได้นะคะ อย่างแรกปุ้ยอาจจะกดแชร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วให้สินค้าตัวเนี้ย ไป ไปโผล่กับแหล่งเหล่านี้ก็ได้นะคะ แหล่งเหล่านี้ก็ได้นะคะ แหล่งไหนก็ได้ มันมีให้เลือกให้เราแชร์ไปได้หมดแหละ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือ ปุ้ยเนี่ย จะต้องไปตามแอดกลุ่มลูกค้าที่มีโอกาสที่จะซื้อสินค้าปุ้ย อย่างแรกเลยปุ้ยก็ต้องไป เพจนี้ใช่ไหมคะอ่ะปุ้ยก็จะพิมพ์เครื่องปริ้นมินิเหมือนกัน เริ่มปฏิบัติการเลยนะคะ อ่ะ แล้วปุ้ยก็จะเลื่อนไปที่คำว่าเพจนะคะ อ่ะ ปุ้ยก็จะเห็นทันทีว่าเนี่ย มีเพจขายของเหมือนกับปุ้ยนะคะ ปุ้ยก็จะรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ย มีใครบ้างนะคะ ก็คือกลุ่มเหล่านี้ก็คืออันนี้คือเพื่อนปุ้ยนะคะ ที่ปุ้ยเคยแอดมาแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ย นะคะ อันนี้คือกลุ่ม กลุ่มของเพื่อนปุ้ยนะคะ หรือว่า ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีกลุ่มคนเลย เพื่อนๆก็อาจจะมากดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วตามแอดทุกคนเลยนะคะ ตามแอดทุกคนเลย แอด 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 เพราะว่าเรารู้ว่ากลุ่มเหล่านี้สนใจ เห็นไหม ครูปุ้ยรู้ว่ากลุ่มลูกค้าอยู่ที่ไหน แต่เรายังไม่ได้ไปขายให้เขานะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้รับแอดก็ไม่เป็นไรนะคะ ประเด็นสำคัญก็คือ ถ้าเขาไม่รับแอดไม่เป็นไรค่ะ วิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยมาเห็นโพสต์เราก็คือการกดถูกใจรัวๆทุกโพสต์เขาเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักเขาจะมาเห็นโพสต์เรา นะคะ เขาจะมาเห็นโพสต์เราและมีโอกาสที่เขาจะซื้อเครื่องเราได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ หรือ อ่า ปุ้ยพิมพ์คำว่าเครื่องปริ้นมินิ เครื่องปริ้นมินิปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บ ปุ้ยหาในกลุ่มใช่ไหมคะ อ่า หาในกลุ่ม ปุ้ยพิมพ์คำว่าเครื่องปริ้นมินิแบบพกพานะคะ แบบพกพา เสร็จแล้วปุ๊บ ปุ้ยก็มาที่กลุ่มใช่ไหม อืม เห็นไหมกลุ่มลูกค้ามีเยอะมากนะคะ ในกลุ่มก็อาจจะไม่มี แต่ปุ้ยอาจจะพิมพ์คำว่าขายของออนไลน์ก็ได้ กลุ่ม ใช่ไหมคะ กลุ่มลูกค้าก็จะอยู่ในเนี้ยเนี่ยกลุ่มแม่ค้าทั้งนั้นเลย ถ้าเราขายของสินค้าให้แม่ค้าเนาะเราก็เนี่ยไปตามแอดคนเหล่านี้นะคะ หรือว่าไปกดถูกใจเขาก็ได้ เออนะคะ ไปกดถูกใจเขารัวๆนะคะ เขาก็เนี่ยเราก็จะเห็นเห็นไหมว่าเขาใส่กรอบเห็นไหมคะ เออเนี่ยเนี่ยเขาใส่กรอบเห็นไหม เราก็ต้องหัดใส่กรอบบ้าง อันนี้ขายมะม่วงนะคะ เป็นตัวอย่างของใครได้บ้าง ก็จัดเลยนะคะ ปุ้ยบอกแล้ววิธีการใส่กรอบมันทำให้เราเกิดจุดเด่น เกิดความโดดเด่นนะคะ เห็นไหม เออ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเขาใส่กรอบหมดเลยนะคะ เขาก็จะโดดเด่นเนาะ นี่ เห็นไหม เนี่ย คนเนี้ยก็คือมีโอกาสที่จะแบบเป็นกลุ่มลูกค้าของเรา วันนี้ค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะแชร์ จะแชร์สินค้าของเพื่อนๆออกไปอะค่ะ เพื่อนๆทราบหรือยังว่ากลุ่มลูกค้าของเพื่อนๆอยู่ที่เพจไหน อยู่ที่กลุ่มไหนนะคะ อยู่ที่แหล่งไหนบนโซเชียลนี้นะคะ แล้วไปตามแอดเขานะคะ สอง ถ้าเขาไม่รับแอด ให้เราไปกดรัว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 กดถูกใจ กดหัวใจให้เขา หรือว่าไปตอบคอมเมนต์เขานะคะ เกี่ยวกับอะไรให้เขาสนใจก็ได้นะคะ เช่นคนนี้สมมุติว่าปุ้ยจะจีบคนนี้เนาะ ปุ้ยก็อาจจะเข้าไปที่เฟซเขาก็ได้นะคะ แล้วก็กดถูกใจรัวๆนะคะ เออ กดถูกใจรัวๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักค่ะ เขาจะมาหน้าเฟซเรา แล้วพอเขามาหน้าเฟซเราเป็นไงคะพอเขามาเฟซเราเขาก็จะเห็นสินค้าของเรานะคะ โอกาสที่จะซื้อได้ก็มีโอกาสสูงมากขึ้น การบ้านวันนี้นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเลือกสินค้าหนึ่งชนิด แชร์ออกไปหน้าเฟซของตัวเอง แล้วระบุว่าแชร์สินค้าอะไรนะคะ สอง เพื่อนๆจะไปตามหาลูกค้าของเพื่อนๆที่จะแอดเป็นเพื่อนที่เพจไหนระบุชื่อด้วยนะคะ สาม เพื่อนๆจะใช้วิธีการแอดลูกค้าเหล่านั้นเป็นเพื่อน หรือใช้วิธีกดถูกใจรัวๆนะคะ ตอบสามคำถามนี้เท่านั้นนะคะ แล้วแคปสินค้านั้นนะคะ ลงใต้โพสต์นี้นะคะ วันนี้เป็นการบ้านข้อที่เก้า ให้เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพรุ่งนี้มาเจออีกทริคนึงที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ เจอลูกค้าจากแหล่งอื่นที่ขยายมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงแล้ววันนี้ฝากการบ้านด้วยอย่าลืมส่งนะคะ แล้วก็คลิปวันนี้ก็เป็นคลิปที่สั้นที่สุด หวังว่าเพื่อนๆจะลงมือทำเยอะให้มากขึ้นนะคะ วิธีอาจจะสั้น แต่ถ้าทำเยอะๆทำนานๆ มีโอกาสที่จะขายได้ค่ะ ดีกว่าเราโพสต์ลงเฉยๆ แล้วไม่มีใครมาเห็นเราเลยนะคะ แล้วก็ก่อนจบนะคะ อีกทริคหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสขายของได้ นั่นก็คือเราจะต้องไป สมมุติว่าเราจะแชร์สินค้าตัวนี้นะคะ ลงกลุ่ม ลงอีกกลุ่มหนึ่งเนาะอ่ะลงกลุ่ม สมมุติว่าปุ้ยจะแชร์สินค้าลงกลุ่ม ลงกลุ่ม ซื้อขายสินค้าโคราชนะคะ เหมือนที่พวกเราเคยแชร์ไปแล้วนั่นแหละ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่จะให้ทำให้การแชร์ลงกลุ่มเนี้ยอ่ะซื้อขายสินค้าโคราชเนี่ย เห็นมากยิ่งขึ้น บางทีคนไม่เห็นนะคะ ซื้อขายสินค้าโคราชอ่ะปุ้ยแชร์ลงมาแล้วนะคะ ปุ้ยแชร์สินค้าลงมาแล้ว มันอาจจะไม่เห็นของปุ้ยหรอกนะคะ ประเด็นสำคัญที่จะทำให้ คนในกลุ่มนี้มีโอกาสเห็นเรามากที่สุด นั่นก็คือแอดคนในกลุ่มนี้เป็นเพื่อนค่ะ เช่นคนนี้ใช่ไหมคะ อ่า มาปุ๊บ ปุ้ยขอแอดเขาเลย สมมุตินะคะ เพิ่มเพื่อน อ่า นะคะ เห็นไหมของปุ้ยลงแล้วนะคะ ถ้าคนเหล่านี้รับแอดปุ้ย เวลาปุ้ยโพสต์ปุ๊บอะค่ะ หรือแชร์ลงมาในกลุ่มนี้ปุ๊บ โอกาสที่เขาจะเห็นอะ โอกาสที่เขาจะเห็นสินค้าปุ้ยอะจะมีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือทริคที่ไม่มีใครบอกมาก่อนนะคะ หลายคนบ่นว่าแชร์ลงกลุ่มแล้วทำไมคนในกลุ่มไม่เห็น เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพื่อนเราค่ะ แต่เมื่อเราแอดลงเมื่อไหร่นะคะ แอดคนเหล่านี้เป็นเพื่อนเราเมื่อไหร่ อ่ะ คนนี้ก็เป็นเพื่อน เดี๋ยวสมมุติว่าปุ้ยจะแอดเขาเป็นเพื่อนเนาะ สมมุติว่าเขารับปุ้ยเป็นเพื่อน ปุ้ยแชร์สินค้าลงเมื่อไหร่ นะคะ มันจะเด้งเตือนคนเหล่านี้ทุกครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอกาสที่จะขายได้ก็มีมากขึ้นนะคะ ยังไงแล้วเอาทริคนี้ไปใช้ วันนี้ปุ้ยบอกถึงสองทริคเลยนะนะคะ ยิ่งทำเยอะยิ่งมีโอกาสเยอะเห็นไหมคะ คุณสุรีรัตน์รับแล้ว ต่อไปปุ้ยโพสต์เครื่องปั่น คนนี้จะเห็นปุ้ยนะคะ ปุ้ยไม่รอช้า ปุ้ยจะรีบทำเลย คุณสุรีรัตน์ขายเกี่ยวกับหมูอยู่แล้วนะคะ ไม่พลาดโอกาสนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะแชร์สินค้านี้ลงนะคะ ปุ้ยไปที่ สินค้าปุ้ยเลยดีกว่า เขารับแล้วอะ พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ อ่ะ ไปนะคะ ไปค่ะ ไป ฟึบ <coughs> นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะแชร์เครื่องปั่น ลงไป ตะกี้เขากดรับแล้ว เนาะ อ่ะ เราก็กดตัวนี้นะคะ แล้วก็แชร์รายการสินค้า นะคะ เอาปุ้ย แชร์ลงประกาศในที่อื่นๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการแชร์ไปยังกลุ่มที่เพิ่มมากขึ้น ตะกี้นี้ซื้อขายสินค้าใช่ไหมนะคะ ปุ้ยก็แชร์ลงไปในนี้เลย เพราะว่าคนตะกี้นี้รับแอดปุ้ยแล้วไงนะคะ พอปุ้ยแชร์ลงไปปุ๊บ คนตะกี้นี้ที่ชื่อสุริรัตน์จะเห็นสินค้าปุ้ยทันที จะเกิดการเด้งเตือนทันทีนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะทำให้เห็นไหมคุณสุริรัตน์ขายหมู เดี๋ยวปุ้ยเลิกติดตามก่อน โอเคนะคะ วันนี้ก็ แนะนำวิธีการที่แชร์หน้าเฟซยังไงให้เราขายสินค้าได้ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ